สวัสดีครับอยู่กับช่อง ผู้ใหญ่เหนือคน ชอบ แมคโครนะครับ เอามาดูเจ้าซานี่นะครับ ดูเจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับกำลัง งัดตอยูคาครับ ประมาณสองงานครับเนี่ย มาถึงก็ไม่รอรีนะครับงัดเลยครับ มาดูพลังปั๊มของ เค เจ็ด วี ครับว่าเป็นยังไงครับงัดตอยูคาใหญ่ๆ ใช้วิธีงัดหรือขุดเลยครับหรือขุดก่อนหรือยังไงเดี๋ยว ไปชมครับ ขุดก่อนครับ ตอมใหญ่อยู่ ขุดตัดรากแล้วก็งัดเลยครับ มาดูพลัง ปั๊ม เค เจ็ด วี ครับโอ้โห เครื่องสี่สูบนะครับเนี่ย แต่ตัวแรงก็คือปั๊มครับปั๊ม เค เจ็ด วี นะครับ กับรถใหม่ๆเลยครับงัดตอยูคาขึ้น กระจุยกระจายเลยครับ มาดูตอนี่กันครับตอใหญ่ๆ เจอจานก่อนครับ เดี๋ยวจะเล่นตอนี่ดูครับใหญ่ๆ ขุดคางก่อนครับสองคางแล้วครับ ใช้พลัง ของเจ้าซานี่ครับตัดลากครับ โอ้โห หลายปีแล้วเนี่ย ยูคา ดากโหนดเลยครับ เอาใหม่ อยู่กับตอใหญ่ๆเลยครับตอยูคา ใหญ่มากครับ งัด โอ้โหขึ้นแล้ว ถ้ารถน้อยนี่กินยากครับ เจอเจ้าซานี่ครับ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับรถ ทีมงานผู้ใหญ่เรืองครับสารพัดช่างนะครับ อืม นะ พอเอาดินออกจากรากยูคาครับ โอ้หลายปีแล้วครับยูคานี่ เขี่ยลงมาคือ รถใหญ่ๆง่ายนะครับเนี่ย งัดแล้วครับงัด จะขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับ จะใช่พลังนะครับงัดไม่ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ไม่ขึ้นครับ ฝุ่นตลบเลยครับ ขึ้นแล้วโอ้โหสุดยอด ปั๊ม เค เจ็ด วี ครับ เครื่องสี่สูบ เครื่องมิตซูนะครับ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้ปรับลงมาเป็นเครื่องสี่สูบ มีลายแยกด้วยนะครับคันนี้ อยู่กับทีมงานผู้ใหญ่เรื่องสารพัดช่างนะครับมาบริการพี่น้องเขตตำบลหินดาดนะครับ นู่นอีกคันหนึ่งครับ โกเบ ไปแล้ว รถ ชนาทิพย์หรือเปล่าครับชนาทิพย์การโยธาครับไปแล้ว ดูพลังของเจ้าซานี่ครับงัดตอครับ งัดตอยูคาครับตอนี่ยิ่งแต่ใหญ่ครับ งัดบ่อยๆครับ โหกเร็วครับภาษาโคราชเขาว่าโหก งัดบ่อยๆก็หลวมเร็วนะครับ พุทตัดราก ดึงครับใช้แรงครับ ยางยูคามันหลายปี ขุดตัดรากก่อน บริเวณตรงนี้นะครับประมาณสองงานครับ ในการว่าจ้างกันแบบเหมานะครับ หรือชั่วโมงนะครับก็แล้วแต่เจ้าของสะดวก ทางทีมงานก็จัดให้นะครับ โอ้โห ขาดครึ่งออกมาเลย แรงครับ ไม่ได้มาถ่ายนานแล้วนะ สำหรับทีมงานผู้ใหญ่เรื่องสารพัดช่างนะครับ งัดเลยครับตอนนี้ กระปุ้งจีใหญ่ๆครับ ตัวนี้มีลายแยกติดมาเลยนะครับ ติดมาจากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวค่อยดูจะเล่นจอใหญ่ๆนี่ใช้เวลานานไหมเนี่ยจอนี่ ใหญ่มาก ลมกระแรงครับ โอ้หนุนอีกคันหนึ่งครับนุ่น คอยาวครับ ของกรมชลหรือเปล่า ลื้อปลูกอ้อยนะครับเนี่ย กระจุยครับตอนน้อยๆนี่ สบาย เดี๋ยวเล่นต่อใหญ่ๆเลยครับ อ่ะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มครับ